โดดเบรกมาคาบูมวางไว้ครับ
เลือกคนหรือเลือก
แล้วโดดเหยียบไปมืดครับจังหวะนี้ครับเอเรสแล้วพุ่งมาเลยครับแอดพักมาแต่ล้างได้จังหวะนี้ออกมาจะตายครับเอเรสแล้วมีเหลาอยู่ดีฟ็อกเหลาอยู่แต่เขาจะสวนแล้วทีนี้รวบมาแล้วสวมได้ครับแล้วได้ด้วยครับก่อเกิดนี้ขึ้นมามีเคียวยังอยู่แล้วบินมา
ก๊อต บอลซอนมา
NTC เพิ่งมาเติมครับตอนนั้นพยายามจะไขมันโปแล้วเป็นทางด้านของตีน้อยที่ได้โทนี่ไปแล้วครับไล่ตามต่อไปที่ไอบอสโปจะไปบินแล้วไม่ถึงแน่นอน โอ้แค่มวนมาหาบัญชาคีฟก็เหนื่อยแล้วโอ้แต่นอนนั้นเจ็บมากครับแล้วตรงนี้เข้าไปแปะระเบิดใส่นีซีแล้วโดดเหยียบมาจังหวะนี้กดล็อกชิวลั่นมาพยายามที่จะปิดสกอร์ให้ได้ครับแล้วเรียบร้อยครับได้นีซีแล้วโถมไปที่ดีบ็อกเส้นข้างหลังพยายามที่จะการจะเข้าบ้านแบบนี้แล้วเรียบร้อยครับเป็น 2-0 ของ PSG Esport ครับ
All In ใส่ให้สุดไปพร้อมกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดี ๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย